Yo, my wordplay, check what I say.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามารับกิจกรรมของ free fire นะครับ เหลืออีก สิบห้า วัน กิจกรรมนี้เลยใส่หนักใส่หนัก มาดูว่าได้อะไรบ้าง
Keep the vibe strong.
ว้าว
Break of dawn. From the warehouse to the rave spot. Keep the vibe strong.
ของที่สอง
Going to the break of break of dawn.
เอ้ย ได้ทรงผมด้วยน้องๆ โคตรหล่อ
Break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot. Keep the vibe.
คนขอเข้าตีก็ขอเยอะๆ ดูดิ
Break of break of dawn.
โอ้ได้รองเท้า กล่องที่สามได้รองเท้านะ กล่องที่สองได้ทรงผม
I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob.
กล่องที่สี่ได้กางเกงโอ้โห คนขอเข้าขอเยอะเกิน กล่องสุดท้าย เออ ได้ชุด ยังรอ จะไปดูแต่งตัวกันนะครับ แต่งตัว แต่งตัว ดูนะ ทรงผม แล้วก็เสื้อ กางเกง ยังรอ ใครยังไม่ได้รับนะครับ ชุดนี้นะ เซตนี้นะ รับฟรีนะครับ อย่าลืมมารับกันนะครับเหลืออีก สิบห้า วัน สายฟรีห้ามพลาดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ